ขออภัยต้องปิดนะคะ เพราะว่าวันนี้ขนไม่ได้ลงมาปิดจิมิไว้กระเซาะกระเซิงมากๆ เดี๋ยวต้อง ถ่ายให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปแปรงขนที่พุงหน่อยนึงละ เห็นแล้วมันคันไม้คันมือ แปรงแค่เนี้ย ก็ลุกหนีเหรอ มันเป็นอะไรอ่ะ ฮะมันเป็นอะไร มันเป็นอะไร เนี่ยมันเป็นอะไร ฮะ แอบแปรงตอนหลับก็ไม่ได้ แอบทำตอนไหนก็ไม่ได้ คือถ้าแม่โอจะแปรงขนตรงขาอ่อนมันได้อะคือต้องแบบ เช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยใช่ไหม เอาเซรั่ม ชิโตเคียวอ่ะมานวดมาทามาลูบอ่ะให้มันเกิดความลื่น ถึงจะแปรงได้ค่ะ ไม่งั้นไม่ยอมให้แปรงก็คือเขาเจ็บเขานั่นแหละ เยอะ เยอะนะเราอ่ะ เยอะ เชิญ อือหือ ไป เชิญ เสร็จแล้วไปบอกป๊าก่อน ไม่บอกเขาเหรอ ไม่บอกเขาหน่อยเหรอ ฮะ มาบอกเขาก่อนสิ จะขึ้นบ้านแล้วอ่ะ เร็ว
เออ
เหยียบไข่เลย
ฮะ
อยากให้บอกดีนัก
บอกว่า ขึ้นนอนแล้วเหรอ ขึ้นนอนแล้วเหรอมองหน้าสิมองอะไรแต่แม่ ขึ้นนอนแล้วเหรอ หนู ไปเที่ยวไหมพรุ่งนี้ไปเที่ยวไหม
พรุ่งนี้ไปเที่ยวไหม ไปอีกเปล่า ยังไม่พออีกเหรอ ตังค์ยังไม่หมดอีกเหรอ
พรุ่งนี้ไปเที่ยว
<laughs> อ่ะ ไป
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 ได้แล้ว
ขึ้นบ้านกัน
ได้แล้ว
ไปเร็ว
ไม่ส่งนะ
ไป
ไม่ส่งนะ
เร็ว
ไปได้แล้ว
ไม่ไปหรอก เห็นไหมล่ะ ลุกสิ เห็นไหม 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 เร็วๆ ไปส่งลูก อ่ะ ไป
ทำไมไม่ส่งอ่ะ
เออ ไปเลย
เออหนู
เออ
จะไปส่งตลอดเลย
ไปเลย ไปเลย ไม่เอา ไม่เอา ไม่ต้องหันมาอะไรอาวรณ์ เดี๋ยวป๊าเขา เก็บบ้านก่อน เดี๋ยวเขาขึ้นมาแน่
ไปขึ้นบ้านก่อน
แม่ไปนะ งั้นแม่ไปนะ
ไปนะไปแล้ว
เร็วๆค่ะเพลิน แน่ มาเร็วๆ เดี๋ยวเขาขึ้นมา เขาปิดไฟก่อน เร็ว น่ะ เออ เดี๋ยวให้นอนข้างล่างเลย ลีลา ไป น่ะยังจะคิดจะเข้าห้องนู้นอีก เฮ้ย เฮ้ยจริงๆเลย